Wisuth Talk ครับวันนี้เจอคุณสุรพล
ครับ
พอเห็นหน้าปั๊บนะ เครดิตบูโร นี่นะฮะนี่หน้าตาบอกเลย
เออ ครับ
ถ้าถามคุณสุรพลนะฐานะที่คลุกคลีเรื่องหนี้มานานนะ
ครับ
สภาพความเป็นหนี้เนี่ยเอาความรู้สึกก่อนนะคนเป็นหนี้รู้สึกไง
คือมันเหมือนมีอะไรมาเกาะหลังเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
คือมันเหมือน มันเหมือนเป็นเป็นรูปความรู้สึกเป็นเป็นบาปเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แบบ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรเหรอ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรจริงๆ
เข้าใจได้นะ
คือคือไปทางไหนจะกินข้าวจะใช้ตังค์จะมองนั่นจะทำโน่นจะซื้อของมันมีความรู้สึกว่ามันมีอีกคนหนึ่งกำลังจ้องมองเราอยู่
อืม
ว่าแล้วตอนท้ายที่สุดเนี่ยเราต้องไปส่งให้เขา
อืม
ในจำนวนที่ตกลงกันไว้
แต่ผมไปส่งนี่
ห้าพันหมื่นหนึ่ง
หนียังไงวะอะไรเงี้ยนะ
มันจะเขาเรียกจะหาทางเอาตัวรอดยังไง
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าหนี้นอกระบบก็คือว่าจะหลุดพ้นจากการเจ็บตัวได้ยังไง
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าหนี้ก็คือว่าแล้วเราจะหนีกฎหมายเขาได้ยังไงถ้าเขาจะใช้กฎหมายนี่คืออารมณ์นะอารมณ์
ครับ อ่า บางคนบางคนที่มันจะหนีตายยังไงอ่ะ
คือบางคนเขาบอกว่าถ้าตายตายครบจบหนี้
เออ ไม่จะเป็น
เขาคิดอย่างนี้จริง
แต่ผมเจอบางคนมันบอกว่าคุยผมนะพี่
ๆครับ
ไอ้เป็นหนี้อ่ะผมไม่เท่าไหร่นะเว้ยมัน คุกคามลูกเมียผมอ่ะ
เอา
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นหนี้บางประเภทนะครับ
ครับ
เอ่อวิธีการทวงหนี้เนี่ย
ครับ
มันใช้วิธีการที่เราเรียกกันว่าเลย ไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อ่ะ
เวลา
เขาก็คิดแค่นี้เองว่าตอนตอนตอนเรือมีปัญหา
เจ้าหนี้ ครับ เรื่องก็มาหาอัว
เรือมาหา
ครับ
ยอมทุกอย่างไอ้คำว่ายอมทุกอย่างเนี่ยก็คือทุกอย่างนะ
ครับ เหมือนกระทั่งชีวิต
นี่ไง ใช่
ลูกเมียเองก็ด้วย
ถูก
โอ้โหโหดมาก ครับ ยิ่งหนี้นอกระบบนี่เยอะนะ คุณสมมตินั่งขยับนิดนึงขอโทษทีไม่เป็นไรครับ
อ่านี่ นี่เนี่ยผมว่าหนี้นอกระบบมีสองแบบนะคุณวิสุทธิ์หนี้นอกระบบมีสองแบบ
ครับ ครับ
แบบที่หนึ่งก็คือว่าเป็นหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบแต่ไม่ผิดกฎหมาย
หนี้มันถึงว่าให้ปล่อยกู้ตาม
ก็เรากู้กันเอง
กู้กันเอง
ดอกเบี้ยไม่เกินสิบห้า
อ่า
ถูกไหมครับแล้วก็ จ่ายคืนไปผ่อนปลนกันไป
มันจะมีเหรอ
มันก็มี
มีมีใช่ไหมแต่คงแค่น้อยนิดป่ะ
มี มันน้อยเพราะว่ามันต้องใกล้ชิดกัน
เออ เออ
ถูกไหมแต่แต่สิ่งหนึ่งที่คนที่เป็นลูกหนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ
ครับ
ว่าเจ้าหนี้ไม่มีวันลืมชื่อลูกหนี้ไม่ว่าจะนานไปเท่าไหร่ก็ตาม
มีจดจำจริงนะ
จริงผมเราให้เงินกู้เพื่อน
ครับ
สมัยอยู่อยู่มหาลัย
เออเออ
สามพัน บาทจำได้จนถึงทุกวันนี้นะ
ใช่
แต่ไอคนที่มันยืมไป สามพัน บาทมันลืมไปแล้วเออ
มันลืมละ มันลืมไปละ
ใช่ อันนี้คือนี่คือเรื่องจริงในชีวิต
ครับ
ครับ
ก็รู้ต้องรู้ว่าจะเป็นหนี้แล้วมันลำบากมันมันทุกข์อ่ะมันเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ
ครับ ครับ
ทำไมคนถึงยอมเป็นหนี้อ่ะ
เวลาที่เราจะต้องได้อะไรบางอย่าง
ครับ
ที่มันเกินกำลังเราเวลานี้ เช่นบ้านหลังเนี้ยสองล้านแต่กำลังเราไม่ถึงวันนี้นะ
ครับ อืม
เราจึงยอมเอากำลังเราในอนาคต
ครับ
ไปทำเพื่อมาจ่ายคืนเขา โดยหวังว่าเขาเชื่อเรา เชื่อว่าเรามีกำลังพอที่จะไปเอามาคืนเขาพร้อมกับผลตอบแทนให้กับเขา
อืม อืม แต่เราเองเราก็ต้องเชื่อว่าเราพอที่จะจ่ายได้นะ
ก็มันจะเวลาคนเวลาเวลาคนไปขอกู้มันก็จะเป็นลักษณะว่า
เราจะผู้กู้
คิดว่าไหว
อ่า
และคำหนึ่งนะที่ชอบพูดกันไปตายเอาดาบหน้า แต่ลืมไปว่าดาบอยู่ข้างหน้าแล้ว
อืม บางทีมันตายเอาจริงๆด้วยตายข้างหน้าด้วย
เหลือแต่หยิบขึ้นมาเชือดเองอ่ะ
ครับ
นี่แหละ
อุ้ยคนนึงนี่เจอบ่อยนี่ต้องเจอบ่อยมากนะไอ้พวกค้ำประกันเนี่ยเฮ้ยเพื่อนกันว่าเห็นใจว่าไม่มันโกรธแล้วต้อง
ครับ อ๋อ หลักหลักการค้ำประกันมันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า
ทำไงเดีย
เอาความน่าเชื่อถือเราไปอยู่บนนิสัยเขา
อ่า
เราเรายอมตรงนี้ไหม
เกรงใจว่ะ
ไอ้ความเกรงใจมันเกิดขึ้นอันนี้ผมพูดตรงๆนะ
อ่า
บางคนลูกหลานไม่เข้าใจว่า ทำไมพ่อแม่ ยอมไปค้ำประกันคนข้างบ้าน ญาติก็ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่ใช่ ไอ้ลูกเนี่ยก็ที่มาตามชดใช้หนี้ให้ก็ด่าพ่อด่าทอ
ครับ เออ
เขาลืมไปว่า พ่อแม่เนี่ยอยู่ตรงนั้นใช้ชีวิตเช้ากลางวันเย็นอยู่ตรงนั้นไอ้เพื่อนบ้านก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเขาสองคนเนี่ยมันมี social relation
อ่ามันอยู่กันไป
มีความสัมพันธ์เชิงสังคมเนี่ยอยู่กันไม่ญาติก็เหมือนญาติพอเขาอยู่ตรงนั้นปุ๊บไอ้คนนั้นออกปากมา ถ้าเขาไม่ให้ ความสัมพันธ์นั้นก็จบเขาก็ดำเนินชีวิตปกติทุกวันไม่ปกติเขาก็ยอมทำแต่ยอมปุ๊บผลกระทบที่มันตามมา
อืม นึกไม่ถึง
ถูกไหมครับจิตมนุษย์นี้ใช้ยากแท้อย่างถึง
ผมเจอ พวกเจ้านายอ่ะ
ครับ
ให้ลูกน้องค้ำประกันให้ลูกน้องไม่ค้ำก็ไม่ได้ว่ะเจ้านายไม่เล่นงานอันนี้ก็เจอเจอเยี่ยมกันนะ
มีมีหลากหลายรูปแบบ
เออ
มีตั้งแต่ที่ผมเคยเจอนะ ก็คือเจ้านายเนี่ย ใช้ลูกน้องทำทุจริต
อืม
ลูกน้องไม่ยอม เจ้านายคนนี้แสบ ใช่ไหมใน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 ส่วนงานนั้นรู้หมด
ครับ
ว่ายอมหมดแต่คนนี้ไม่ยอม เขาทำไงรู้ป่ะ
ถูกไงครับ
บอกให้ลูกน้องคนนี้ไปรีไฟแนนซ์ บ้านนะ
เออโอ้โห
กับกับแบงก์กับแบงก์อ่า
ฮะ
ไอ้ลูกน้องก็ไปทำเรื่องรีไฟแนนซ์กับแบงก์ ใช่ไหม
ครับ
แบงก์ก็บอกว่าเออ นะยังไงก็คล้ายๆปลดหลักประกันก่อน
อืม
ใช่ไหมปลดหลักประกันก่อนเจ้านายก็เสนอตัวมาบอกเฮ้ย ให้ยืมก่อน
เอายืมก่อน
ให้ยืมก่อน
มันแสบจริง
พอยืมเสร็จปุ๊บเจ้านายก็ไปสะกิดแบงค์ที่รู้จักกันบอก
ครับ
ไม่ต้องอนุมัติ
เออ
ก็กลายเป็นว่าไอ้นี่ไปเป็นหนี้เจ้านาย
เอาละ
แล้วทีนี้เจ้านายก็บอกว่าต่อไปนี้เรื่องที่ตัวเองต้องชงอ่าชงหวานมาเลย
อ่า อ่า
เนี่ยเขามาเล่าให้ฟัง
ครับ
ในสิบสี่ปีของชีวิตการทำงานผมเนี่ยก็เจอแบบนี้มีอีกอันนึงคือแม่ ไปขโมยบัตร
แน่
ลูกบัตรประชาชนลูก
ครับ
ไปผ่อนโทรศัพท์สองเครื่อง
เอาละเว้ย
เครื่องหนึ่งให้ตัวเองอีกเครื่องหนึ่งให้เพื่อนบ้าน
อีกเครื่องใช้เอง
ให้เพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วลูกมารู้ทีหลังตอนลูกจะไปขอกู้มาเปิดดูรายงานข้อมูลเครดิตรายงานเครดิตบูโรเอ้ามีหนี้ขึ้นมาโผล่
มันหลายกรณีนะ
มันมีหมดตั้งแต่ลูกไปเป็นหนี้แล้วพ่อแม่รับผิดชอบ
หรือไม่ก็
บุพการีไปเป็นหนี้แล้วลูกมารับผิดชอบ
เออหรือไม่ก็แบบบุคลีบอกกับลูกมาเฮ้ยเพื่อนกันเพื่อนฉันเขามีบุญคุณอ่ะ
ลูกทำงานดี
อ่า
แล้วก็มีบุญคุณ
ใช่
ลูกค้ำให้หน่อย
ใช่เรียบร้อย
เสร็จ
เอาละอันนี้สภาพเกิดขึ้นจริงขอคำแนะนำหาที่แบบเชี่ยวชาญในสนามนี้นะ แนะนำยังไงว่าแบบคือทำไมให้แนะนำยังไงอ่ะ
เอาเอาเอาผมแล้วกันผมผมผมชีวิตผมเนี่ย
เพราะ
ผมตกลงกับภรรยาเลย
ครับ
ไม่ค้ำประกันให้ใคร ค้ำวันไหนหย่าวันนั้น
โอ้ชัดเจนนะ
ใช่ ค้ำวันไหนหย่าวันนั้นอันที่สองไม่มีการให้ยืมใครให้ยืมทั้งนั้นจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้
ไม่บอกเฮ้ย ไม่รักกันจริงนี่หว่าสุรพล
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมอยู่กับภรรยาได้สองคนในชีวิตไม่ต้องมีคนอื่น
อืม โอเคชัดเจนนะ
ใช่ หักดิบอย่างนี้แหละ
บางคนบอกเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเว้ยไม่มีจริงว่ะ เอาไปสองพันได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้เลย
ก็ไม่ให้เลยเหรอ
ไม่ให้เลยครับของผมนี่เคยเคยมีลูกน้องลูกน้องนะ
เหรอ ครับ ครับ
ลูกน้องนะจะไปจีบสาว พีคมากนะแล้วนัดสาวไว้แล้วที่พัทยา
อ่าไม่มีตังค์เว้ย
ไอ้ลูกน้องไม่มีตังค์มาหาผม
โหแสบเว้ย
ผมบอกว่าผมบอกว่าไม่มาขอยืมตังค์ผมบอกว่าไม่มีมันจะขอยืมเสร็จผมบอกว่ามันบอกงั้นเอานาฬิกาขายนาฬิกาเอานาฬิกาให้ผมนะ
<laughs> ครับ โอ้โห
นาฬิกานะเรือนนะหมื่นกว่านะ
ยอม
เออผมก็หักดิบผมบอกว่ามีเท่านี้มีแค่เจ็ดพันเอาอ่ะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาบอกเอาเจ็ดพันหน้ามืดน่ะเจ็ดพันผมก็เอาตังค์เจ็ดพันให้แล้วก็เอานาฬิกามา
เอาไหม ครับ
ถูกไหมแล้วผมก็ใส่เสร็จแล้วพอถึงเวลามันก็มาขอไถ่คืนผมไม่ให้คืน แล้วผมก็ใส่อย่างเงี้ย ใส่อย่างเงี้ย
สอนมัน
สอนมันให้รู้ให้จำให้รู้ว่าเออเอ็งวันนั้นเอ็งเอ็งบ้าหรือโง่เลยที่เสียเสียนาฬิกาชิ้นนี้แล้วพอวันหนึ่งผมเดือดร้อนผมก็เอานาฬิกานี้ไปขายแปดพันผมก็กำไร
สั่งสอนเลย เออ เออ
ผมกำไรพันหนึ่ง
ครับ แต่จริงๆถ้าฟังแล้ววังวนเรื่อง ความเป็นหนี้อ่ะโดยเฉพาะหนี้นอกระบบเนี่ย
คือมัน
มันมีโอกาสที่แบบ
ไม่ทั้งหมดทั้งหมดมันอย่างนี้
ทั้งหมดเลย
รายรับเราอยู่เท่าไหร่
อืม
แล้วไอ้ไอ้ระบบการเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะ คือระบบสังคมเราที่มันบอกว่า ต้องเป็นหนี้บุญคุณต้องไปทำต้องเป็น
โอ้เนี่ยพ่อพ่อป่วยเว้ยแม่ขอเว้ยญาติไม่สบายอะไรเงี้ย
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ คือคือคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยมาหมดเลย แต่ทั้งหมดนะคุณ Wisuth เวลาเรารับฟังคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะ ข้อเท็จจริงลึกๆเนี่ย ยากที่จะรู้ความจริงว่าจริงๆแท้แล้วมันเป็นยังไงกันแน่
อืม อืม
ใช่ไหมครับ ป่วยอะไรต่อมีอะไรสาเหตุการป่วยมาจากอะไร เป็นโรคร้ายจริงเพราะอะไร นะบางทีก็คือ กินเหล้าอุบัติเหตุโน่นนั่นนี่แล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมควรจะรับผิดชอบไหม นึกออกไหมครับอย่างเงี้ยมันจะมีมันจะมีเขาเรียกความจริงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเพราะตอนที่เรามาเห็นเนี่ยเรามาเห็นผลมันแล้ว
อืม
และเราบางทีเราเป็นบุคคลที่สามไปเห็นเรื่องบางทีเราตัดสินไม่ได้หรอกว่าอันเนี้ยมันถูกหรือมันผิด
อืม
นะ มาตรฐานที่เราบอกความจำเป็นของนายกมันอาจจะไม่ใช่ความจำเป็นของนายขอ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเอาละพื้นฐานก็คือว่าให้รู้ว่า
รับเท่าไหร่
รับเท่าไหร่
นะ
ต้องต้องจ่ายไม่เกินเท่าไหร่
ก็คือก็คือจ่ายจ่ายให้น้อยกว่ารับอ่ะมันทำได้แค่นี้
อ่า แค่นั้นน่าหลักก่อน
แค่นี้
แล้วก็แล้วที่ฟังคือ คือไม่ต้องกลัวเสียน้ำใจว่ะชีวิตต้องอยู่ได้แล้วจะไปอ่าอย่าไปเกรงใจ
ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะผมคิดอย่างนี้นะ ตอนผมเกิดมาผมก็ไม่รู้จักใคร
เออ
ตอนผมจะตายไปผมก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้จักละเพราะฉะนั้นระหว่างช่วงนี้มีมากก็ถือเป็นบุญมีน้อยก็ถือว่าไม่เป็นไร
อ่า ครับ เออ
เอาแค่นี้ละ จริงๆ
แล้วจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงนะ หมายถึงเมื่อกี้บอกเป็นหนี้เท่ากับ
เราจะรู้เราเราสวรรค์เนี่ยบางทีเราจะรู้สวรรค์มีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นเนี่ยนรกมีจริง
นรกมีจริง
นรกมีจริง
เออ
สวรรค์เนี่ยอย่างบางทีมันอยู่
ครับ
อยู่ชั้นไหนอ่ะชั้นดาวดึงส์หรือชั้นไหนอ่ะเออใช่ไหมสุขมากสุขน้อยนะแต่ทุกข์เนี่ยชัวร์
ครับ ครับ เจอมาทุกรูปแบบแล้วคุณสุพลอ่ะ
ครับ
พอมองคร่าวๆว่ามีเอาแบบรวมๆนะ
ครับ
มีอาชีพไหนที่ไม่เป็นหนี้บ้างอ่ะ
มีอาชีพไหนที่ไม่เป็นหนี้
มีไหม
มีอาชีพไหนที่ไม่เป็นหนี้ เท่าที่ผมมียาก
ยากไหม ยากนะ
ยาก แม้แต่อาชีพแบบเช่น หมอพยาบาลหรืออะไรเนี่ยบางคนมีมี
เฮ้ยเป็นด้วยเหรอเป็นหนี้ด้วยเหรอ
พยาบาลคนหนึ่งอ่ะผมเคยเจอ วิ่งเวร
ครับ
ยี่สิบชั่วโมงคือออกโรงพยาบาลนี้ไปโรงพยาบาลนี้
คือเออไม่ผมไม่ได้นอนใช่
เพราะว่าพวกแบบฟอร์มเขาไปทำงานที่ไหนก็ได้มันเหมือนหมดอ่ะ
เออ ถูกไหมอ่า
เขาก็เขาเปลี่ยนเขาแบบฟอร์มไปทำงานใช่ไหมเขาวิ่งเวรผมก็ถามว่าแล้วจะนอนแล้วนอนตอนไหนเขาบอกเขาหนี้เยอะ
เออทำไมอ่ะ
เพราะหนี้เยอะผมก็บอกว่าวิธีผมพิสูจน์ผมว่าขอดูโทรศัพท์เขามีโทรศัพท์สองเครื่อง
ครับ
มีแบบแพงอันทั้งสองเครื่อง
อ่า
ผมก็นะแล้วทำไมต้องมีสองเครื่อง
เพราะอะไร
ก็นี่ไง
อ๋อ
และกระเป๋านี่ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋ามียี่ห้อ
ฮะฮะ ครับ
เออ คือคือคือนี่ไง เนี่ย แล้วก็ถ้าได้กลิ่นน้ำหอมน้ำหอมขวดแล้วต้องสี่ห้าพัน
อ่าฮะ
เนี่ยคุณวิสุทธ์
อืม
แล้วแล้วเราเราจะไปบอกเขาบอกว่าเพราะเพราะคุณใช้ชีวิตแบบเนี้ยคุณต้องเป็นหนี้เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วชีวิตจะให้เหี่ยวเฉา
อืม ชีวิตต้องใช้ชีวิตต้องใช้
มันมันต้องเป็นองค์ประกอบของการดำเนินชีวิต
อืมเอาแล้วสมมติเอาแล้วเป็นหนี้ล่ะยังไงผมก็เป็นหนี้นะ
ครับ
ขอคำปรึกษาหน่อยทำไมถึงจะทยอยปลดหนี้ได้อะ
หักดิบ
หักดิบคือ
หักดิบคือ ถ้าเป็นหนี้เสียก็ไปสู้กับหนี้ที่ก้อนแพง
อืม
ก็คือพูดง่ายว่าใช้เข้าไปใช้เข้าไปไปปรับโครงสร้างนี้ไปคุยคุยคุยแล้วหัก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 
ไปขอคุยเขาขอคุย มีคนบอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวเป็นหนี้ไปคุยกับแบงก์หรือเจ้าหนี้คุณยังไงเขาต้องยอม
มันมีมันมีตอนไม่ตอนนี้วันวันตอนสุดท้ายคืออย่างนี้
ครับ
สุดท้ายของสุดท้ายถ้าเป็นหนี้ในระบบนะเขาจะรอวันไปขึ้นศาล
ครับ นั่นจะดีกว่าเหรอ
ไปขอขอความเมตตาจากศาลตรงนั้นเลยว่าไหวที่เท่านี้
ก็กับศาล
แล้วขอศาลเลยว่า ไหวเท่านี้
กรณีสุดท้ายนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเฉพาะร่างจริงนะไปคุยเจ้าหนี้ยังไงมันก็ต้องยอมลดบ้างแหละไม่มากก็น้อยผ่อนเนี่ยได้ไหม
ถ้าเรายังอยู่ในลักษณะที่ ยังทำมาหาได้นะ
ครับ
คือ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 เจ้าหนี้ทุกคนน่ะระหว่างไก่ที่ไข่ยังไข่ได้นะจะไข่น้อยไข่มากแต่ยังไข่ได้นะ
ครับ อ่าอ่า
กับคุณเอามาทำให้ไก่ย่างมื้อเดียวเนี่ยคุณคุณจะเอาอย่างไหนอ่ะ
อ๋อยอมยอมไข่นะ
ไม่มีใครเออถูก ทุกทุกปัญหาอย่างทุกวันนี้นะคุณครูท่านหนึ่งอ่ะมีมีบำนาญสามหมื่นสามเป็นหนี้หกล้านหก
ครับ โอ้โห
อายุแกหกสิบหกสิบสี่หกสิบห้าแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
เออแต่แต่ ทุกๆเดือนไข่ก็ยังมาใช่ไหมสามหมื่นสามไข่ยังมาใช่ไหม
ก็ก็ยังก็ยัง ก็ยังมี
เจ้าหนี้เขาก็เลี้ยงไงเขาเลี้ยงไป
อ่า
ดอกลอยอ่ะแกกินไปจนครูคุณครูแกก็บอกว่าแกตายวันไหนก็หมดหนี้วันนั้นแต่ความแต่ความปัญหามันคือแกไม่ตายไง
อืม
คือการตายนี่มันไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปกำหนดเองได้ว่าเราจะตายได้นะ
มันคิดจะตายก็ได้ ยกเว้นที่คิดจะฆ่าตัวตาย
ยกเว้นเราจะฆ่าตัวตายเนี่ย
ซึ่งคนไม่ยอมทำ
ซึ่งไปถามหรอก
แต่ก็มีคนบอกแล้วนะ ไม่หนีไม่หนีไม่จ่ายแต่กูกูจะอยู่จนกูตายอ่ะ
อ่าไม่กลัว อ่าไม่กลัวไม่มีไม่หนีไม่ให้ถึงมีก็ไม่ให้อยากได้ไปฟ้องเอา
นะ อ่า ก็ไม่จ่ายอ่า อ่า
เนี่ยคติเป็นงี้
ซึ่งไม่ควร
คือคือบางคนมีคนค้ำอยู่เยอะไง เขาก็บอกว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขารู้เลยว่าคนที่จะรับผิดชอบในชีวิตเขาอ่ะก็คือคนที่เหลือที่ค้ำเขา
อืม เออ
ส่วนคนที่เหลือที่ค้ำเขาจะมาแช่งชักหักกระดูกจะมายืนหน้าได้เขาไม่ฟังไม่สนใจ
ครับ
คือเขาเขาเขาได้ตัดภาระตัวเขาเองแล้วส่งมอบภาระนี้ให้คนอื่นเลยสิ้นเลยสิ้นราว
ครับ ที่ตรงนี้เศรษฐกิจมันแย่นะ คนตกงานฉุกเฉินฉับพลันนี่เยอะเหมือนกันนะบางคนถูกลดเงินเดือน
ลดเงินเดือนเนี่ยเป็นอาการหนึ่ง
อาการหนึ่งของ
อาการแรกก่อน
ครับ
อย่างตอนผมปีสี่สิบเนี่ยลดเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเลยจะมีบางบริษัทลดเงินเดือน แล้วปลายปีนี้จะเห็นบริษัทบางบริษัท
ครับ
ไม่จ่ายปันผลไอ้ไม่จ่ายโบนัสนะ โอเครักษางานกอดงานไว้แล้วก็ ตรุษจีนแตะเอียไม่มีนะ
ครับ
อ่าแต่ก็เริ่มลดเงินเดือนลด โอ ที ใช่ไหมเริ่มมาต่อรองว่าเฮ้ย
สัญญาณมาแล้วเอ้ย
สัญญาจ้างแบบใหม่ไหมอาทิตย์หนึ่งทำงานแค่สามวัน
สามวัน
อ่าก็คือลดค่าใช้จ่ายถูกไหม
ครับ
เริ่มลดแล้วนะเพราะว่าวันนี้ถ้าผมจะผลิตของอย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นต้องมีคนเต็มกำลังเลยนี่ผมไปซื้อของจากเมืองจีนมาดีกว่า
ใช่ใช่ ผมทำยังไงอ่ะนี่อ่ะผมกำลังจะตกงานคุณสุรพล
อืม
ทำไงดีอะผมเคยเงินเดือนอ่ะสองหมื่นนะ
เออ
ผมต้อง เตรียมตัวยังไงต้องปรับตัวไงท่าน
ผมพูดจริงนะ
ครับ
เปิดท้ายขายของอ่ะ
คนขายเยอะเลย
ไม่ใช่ของที่ไม่จำเป็นวันนี้
เพื่ออะไรบ้างเออ
กระเป๋ารองเท้าบ้าบอคอแตก
คนซื้ออ่ะ
ขายดิขายผ่านขายผ่านเว็บขายผ่านเฟซ
อ๋อมันถือว่าของที่เรามีอยู่ใช่ไหม
ขายขายหมด
อย่างสมมติผมสูตรหลายตัวตอนเป็นผู้หาตอนนี้ไม่ใช่ขายมันซะบ้าง
ถูกสุดขาย ขาย
จริงๆนี่ประมูลออนไลน์ก็ยังได้นะ
ขายไปดิ
ถ้ารู้จักใช่ไหมเออ
อย่าไปเสียดายเฮ้ยตัวนี้ซื้อมาสามพันห้า
ครับ
ขายได้พันเดียวหรอวะขาย
อืม
สามพันห้าเป็นของ กับพันหนึ่งเป็นตังที่อยู่ในมือคุณเอาไหนอ่ะ
เอาพันหนึ่งดิ
ถูก
เอาพันดิ
ถูก คุณ Wisuth รู้ไหมอีกสองปีผมจะเกษียณ
ครับ
ผมมีหนังสือดีๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาหนังสือพวกนี้ผมมาเปลี่ยนเป็นเงินสดให้หมด
อืม
ปากกาที่ผมสะสมมาเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาขายหมดเปลี่ยนเป็นเงินสดให้หมด
จริงๆน่าสนใจเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ บางทีมันซื้อของมีค่านะปากกาอาจจะด้ามละพันนะเพราะว่าจะมูลขายได้สี่พันนะเว้ย
นี่นี่ เนี่ยเนี่ยผมผมผมให้ดูตัวอย่างนะ
ครับ
ปากกาด้ามนี้นะ
ครับ
หน้าตาเหมือนมองบลังเลยนะ
อ่าแต่ไม่ใช่
นะ ร้อยร้อยร้อยสี่สิบยูโรนะ
ฮะ
คือคือด้ามนี้นะแต่ถ้ามันมีหิมะอยู่บนหัวมันนะเจ็ดร้อยสี่สิบ
ครับ อ่า
ไอ้คนขายมันขายให้ผมมันบอกว่ามันเหมือนกับมองบลังเบ๊ะเลยนะมันเป็นปากกาหมึกซึมเหมือนกันหมดนะทุกอย่างเหมือนน้ำหนักเหมือนนะมันบอกว่า
เออเออ ครับ
only without snow
<laughs> วิลเอาสโน
นี่
เออ
แล้วแล้วแล้วผมมีอย่างนี้ใช่ไหมผมเดี๋ยวผมเอามาขายหมด
ครับ
ผมพูดตรงนะผมผมขายจริงบริจาคขายโน่นนั่นนี่ขายไป
อ่ะ อ่าหนึ่งขายแล้วสองทำไงต่ออ่ะ
อ้าว
นอกจากขายมีอะไรอีกไหม
ขายเสร็จเขาเรียกภาษาภาษาอังกฤษก็คือ downsizing การใช้ชีวิต
อ่านะ เคยเดิน
เดิน ใช้รถใช้ทำทุกอย่างให้มันน้อยลงน้อยลงแล้วก็แล้วก็กินใช้ปรุงแต่ง
ครับ
คุณ Wisuth ผมสามารถกินข้าวได้กับข้าวที่เหมือนกันสองมื้อติดกันได้เช้ากับกลางวันเป็นแบบเดียวกันได้
อ๋อ
มื้อเช้าทำกินได้ของเหลือใส่ใส่ใส่กล่องไปออฟฟิศ
ใช่ ไอไอตอนที่หน้าตาเอ่อการงานดีเงินเดือนสูงมันกินซ้ำมันไม่ได้นะต้องหัดกินซ้ำหน่อย
ต้องหัดแล้ว
ต้องฝึกแล้ว
ถูก
อืมผมเห็นหลายคนตอนเป็นผู้บริหารก็ขับรถอย่างหรูนะ ตอนหลังก็บอกไม่ถึงกับระบาดเขาเปลี่ยนกระบะกระบะสองประตูอย่างก็ก็ได้ก็ไปได้
ถูก
มันทุกของขายได้อีก
ไม่ไม่ รถ รถมันคือสิ่งที่มีสี่ล้อนำพาเราจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
ใช่ใช่
จบไหมจบ
จบอืม
มันเราเราเวลาเรานั่งรถเบนซ์อ่ะไม่ใช่ว่าเราไปนั่งเกาะที่กระโปรงรถเบนซ์โชว์ใครเราเราก็นั่งในรถใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
กระบะบางทีบรรทุกของไปขายได้นะ
ถูก
ขนปุ๋ยไปปลูกต้นไม้ยังได้อยู่เลย
ถูกจะจะทำอะไรก็ทำแต่ปัดปัดว่าประหยัดกับประโยชน์มันจะเหลือแค่นี้
ประหยัด
ประโยชน์ไหม
ประโยชน์
มันมีประโยชน์ไหม
อืมอืม
ประหยัดกับประโยชน์แค่นี้
โอ้วันนี้ ผมนี่ถ้าเป็นหนี้นะฟังเรื่องแล้วก็มีกำลังใจว่ะหมายถึงว่าไม่ถดไม่ท้อแล้วก็วิธีการจะหลุดจากวงจรหนี้มันมีทางออกของมันเองนะ
เอาง่ายๆเลยคุณผู้ชม
ครับ
เสื้อยืดเสื้อยืดที่เราใช้เนี่ย
ครับ
เราไปซื้อเสื้อยืดมียี่ห้อนะ ตัวหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อย
ผมเห็นเป็นพัน
อ่ะ ทำไมเราไม่ใช้ตาหันคู่
เหลือสองร้อย
เออ มันเสื้อยืดเหมือนกันไหม
ครับ
มันทีเชิ้ตเหมือนกันไหม
ใช่
เออ
นี่ผมสารภาพนะถือโอกาสเล่าเรื่องตัวเองนะ บางทีผมใส่เสื้อแบรนด์เนมอะ ตัวละสองร้อย ผมไปซื้อมือสอง <laughs> ไม่คือถ้าไม่คิดรังเกียจกับมันนะเท่ากับเป็นการแบบ
ก็ไปซักล้างให้
ซักแล้วมันเท่ากับ reuse recycle แล้วมันได้แบรนด์ที่
ถูก
แบรนด์ที่หาไม่ได้ในเมืองไทย
หรือไปอย่างบางคนเขาไปญี่ปุ่น
ครับ
ตลาดขายของมือสองที่ญี่ปุ่นของคุณภาพดี
ครับ
มาก
ใช่
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ ใช้ชีวิตอย่างไม่ปรุงแต่ง จะง่ายที่สุด
ไม่ปรุงแต่งหมายความว่าต้องไลฟ์สไตล์ด้วยใช่ไหม มีเวลาชิลๆจิบกาแฟเที่ยวเมืองนอก
คุณคุณวิสุทธิ์คุณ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 วิสุทธิ์เคยคุณวิสุทธิ์เคยกินเคยกินแกงเลียงไหม
เคยกินครับ
แกงเลียงเนี่ยมันมีมันมันไม่ได้อร่อยเลิศนะ แล้วแต่มันแล้วมันก็ไม่ได้
อืม
แพงอะไรเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็คือผักข้างรั้วเนี่ยนะมาทำทำทำนั่นนะกินนะ
เออเออ
ถามว่าไอ้ไอ้แกงก้อนเนี้ยตรงเนี้ยกับอีกอันนึงอ่ะที่มันแพงอ่ะมันเหมือนกันไหมเพราะว่าอันนี้มันมีคุณภาพมากกว่าดี
แล้ว มีคุณค่าทางอาหารด้วย
ถูก
ใช่ไหมครับ
ถูกวันนี้ผมผมพูดตรงแกงเลียงหนึ่งถ้วยข้าวเปล่าหนึ่งจาน พอไหม
เกินพอ
อ่ะแล้ว
แล้วอยู่อยู่ที่ใจเว้ยอยู่ที่ใจ
ถูก
อยู่ที่ใจ
ถูกแต่ว่าแต่ว่าไม่ว่าถ้าแต่ถ้ามีหมายถึงว่ามีมีปัญญาก็มีบางมื้อบางวันแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องโอ้โหกินหรูอยู่สบายกันทุกวันนะ
ครับ
นี่แหละเรื่องเป็นงี้
ครับมาขอบพระคุณคุณสุรพลนะครับ
ครับ
นี่ฮะจากเครดิตบูโรนะสูตรในการปลดหนี้ปลอดหนี้นะฮะและนี่คือ
ครับ
Wisuth Talk ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ